2หมุนสุดท้ายค่ะ โอ้โหมาไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะเมื่อกี้ไหลแบบสวยงาม มาสรุปยอดกันหน่อยดีกว่านะซื้อ free spin ใน bet 200นั่นเอง 85,000 บาทนะ bet 200รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าหัวเข่า หากสูงกว่าหัวเข่าควรได้รับคำแนะนำควรเรียกลูกเรียกหลานมานั่งดูเพราะคลิปนี้อาจทำให้ตื่นเต้นจนหัวใจวายซ้อเอกขอเตือนนะจ๊ะนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วจ้า ซ้อเอ๋ชะนีอินดี้V2 นั่นเองนะช่องความบันเทิงที่มีให้มากกว่าความสนุกช่องที่เปลี่ยนความฮาเป็นการสร้างรายได้วันนี้เหมือนเดิมจ้าเราอยู่กับ DRG 888 นะวันนี้มากับเกม Super Golf Drive จากค่าย PG นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นความมันกันเลยดีกว่านะมีเงินทุนมา 60,000 ขอล้างกระดานด้วย bet 50ไปก่อนเลย30หมุนไป เผื่อจะฟุกเข้านะ ไปจ้าไปจ้าไหลไปนะจ๊ะไหลไปก่อนได้ไหม นั่นแหละ ปึ๊บไม่ยอมไหลต่อ ก๊อปมาสวยๆก็มาสวยๆวายมาอา ตัวคูณมาแล้วนะตัวคูณมาแล้วนะ ตัวคูณมาแล้วเอ้ยได้เคไปอ่ะคูณ4ไปจ้า อุ้ย scatter 3ตัว ทำได้ยังไงทำได้ยังไงเนี่ยโอ้โหตัวที่4เพิ่งจะมาอุ้ย คูณ4นะขอเป็นลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟโอ้โหได้เจแทน
멋지네 요.
โอ้โหขอลูกกอล์ฟก็ไม่ยอมให้นะช่องแรกลูกกอล์ฟได้ไหม
멋 있어 요.
ไม่ยอมให้อ่ะ ใส่เทอร์โบเข้าไปหน่อยนะเพื่อความรวดเร็วนะ bet 50นั่นเองนะเป็นการล้างกระดานที่แบบว่านะให้ความตื่นเต้นตั้งแต่เข้าเล่นเลยทีเดียว ชึบชึบมาชึบชึบมาช่อง2ว่าไงได้เคไหลอยู่ช่อง3ไม่เข้า เอ้ย scatter โอ้โหตกใจหมดเมื่อกี้ แล้วมันโอ้โหอยู่คู่กับวายตกใจหมดนึกว่าเข้าแล้วนะ ไหลไปก่อน โอ้ตัวคูณไม่มา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกคน มา โอเค เดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันหน่อยดีกว่านะ ขอเป็น bet 100นะขอเป็น bet 100 เดี๋ยวเราทำการซื้อไปเลยนะ bet 100 7,500 บาทนั่นเอง ว่าแล้วก็ไป 7,500 นะจ๊ะหมุนแรกผ่านไป ที่สองว่าไงเอ้ยยังไม่มีการจ่ายเกิดขึ้นนะยอดเงินยังเป็นศูนย์อยู่อ่ะลูกกอล์ฟมาแล้ว ลูกกอล์ฟมาแล้ว ยังไม่มีตัวคูณ โอ้ยได้โปรดละ อะไรเนี่ยเพิ่งจ่ายมา50 บาทเหรอ เกินไปหัวหน้า ลูกกอล์ฟได้ไหม โอ้ยแล้วมันไม่มีต่อ เอาดิเอาดิกับเกมนี้นะ Super Golf Drive นั่นเองนะแต่ค่าย PG <laughs> จ่ายมา70 บาท <laughs> ซื้อไป 7,500 จ่าย70 บาท <laughs> เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ไม่ควรพลาดนะไม่ควรพลาดเข้ามาเล่นเนี่ย หย่องที่ไหนอะ อีกหนึ่งที ไป ครั้งแรกอาจจะยังไม่เข้านะปลอบใจตัวเองไปก่อน ผ่านไปแล้วหนึ่งหมุน เอ้ยภาพจำยังชัดเจนไปเลยนะเหมือนเมื่อกี้เลย คุ้นตาสุดๆ10มาจ้าไหลไปก่อน ส่วนใครนะที่ชื่นชอบนะอยากจะเข้าทำกำไรแบบนี้หรืออยากจะเข้าร่วมสนุกกับเกมต่างๆก็สามารถทำได้นะจ๊ะที่ DRG888 นั่นเองนะซ้อแปะ ลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วทุกคนสามารถเข้าไปดูเข้าไปลองกันได้นะจ๊ะ ไปจ้าตัวคูณมาแล้วยังไงก็จ่ายได้10ไว้แล้วนะ นี่ได้ A มาต่อ ไหลไปก่อนโอ้ยไม่ยอมไหล ดู เธอทำ ขอถุงกอล์ฟได้ไหมหรือไม่ก็หมวกได้ไหม ไป เป็ดร้อยนะนี่โอ้โห หมุนสุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุดนี่ เหอะไหลต่อก็ยังไม่ให้
ทำเพื่อ
ดู 7,500 ได้ 1,200 มึงขอเพิ่มหน่อยขอเป็น150ไปซื้อสปินไปเลย
เพื่อ
11,250 บาทนะจ๊ะ มาเฮ้ไม่ต้องลุ้นหรอกซื้อขนาดนี้ยังไงก็ต้องให้อยู่แล้ว โอเคป่ะ10มาจ้า โอ้โหแล้วพอแบบจะได้ไหลก็ไม่ได้ไหลนะไปยืนเป็นเงาอะนะ อาการมันเป็นยังไงมันไม่จ่ายมันไม่อะไร โอ้โหซื้อไป10,000 กว่าจ่ายมา30 บาทแล้วตอนนี้ มา คิวมาเอมาโอ้โหได้เค
멋지네요.
ช่องแรกเอ้ยช่องแรก
최고예요.
เอมาแล้ว ได้เคด้วยเอ้ยไหวไหว แม่ หมุนสุดท้ายทุกคน โอ้โหหนักเลยรอบนี้330นะ ซื้อไป10,000 กว่า โอ้โห อะไรครับเนี่ย bet 200 15,000จัดไป มันต้องเข้าสัก bet แล้วนะ
와, 진짜 대단 해요.
มา 4 ตัว ไม่ต้องรอละ
대박,시 작해 요.
ชักจะไม่ไหวแล้วชักจะไม่ไหวแล้ว เฮ้ยสวย ตัวคูณมาแล้วด้วย ยังไงก็จ่ายนะถ้าคูณมาแบบนี้
멋 지네요.
เอ โอ้ย เอช่อง3อ่ะ โอ้โห คิวมาจ้า
대박.
มันเป็นยังไง
완 전 멋 져 요.
คูณมาโอ้โหตัวคูณ ดูตัวคูณ ยังไงก็จ่าย โอ้ยได้เคสวย
와, 대박.
51,000ไหลต่อคูณ 10 อุ้ยเราดูตัวคูณ
완 전 멋 있 어요.
อุ้ยเรามีวายยังไงก็จ่ายจ่ายจัด นี่เอาเอไปโอ้โหปึ้ง
진 짜 행운이에요.
30,000ดูยอดรวมกันหน่อย 83,000เอาไงอ่ะ มันต้องอย่างนี้ดิ เพิ่งจะผ่านไปครึ่งทางเองนะเฮ้ยอย่างเงียบอย่างเงียบ แสนแล้วทุกคน แสนสย ลูกกอล์ฟมา
와, 대박.
2หมุนสุดท้ายค่ะ โหมาไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะเมื่อกี้ไหลแบบสวยงาม มาสรุปยอดกันหน่อยดีกว่านะซื้อ free spin ใน bet 200นั่นเอง 85,000 บาทนะ bet 200โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาแล้วนะซอกกลับมาแล้ว โอเคค่ะใครที่อยากทำกำไรแบบนี้นะสามารถเข้าเล่นได้ที่ DRG 888นั่นเองนะที่ที่มีเกมสล็อตแตกง่ายจ่ายจริงถอนไวไม่ต้องรอนานที่ที่เดียวที่ตอบโจทย์ได้ครบวงจรเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ด้านล่างนะจ๊ะปักหมุดไว้ให้ทุกคนแล้วเรียบร้อยนะ และส่วนใครนะที่ชื่นชอบความบ้าของซอนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเม้นต์มานะว่าซอบวกแล้วหรือยังนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ฉ่ำๆเลยนะกับ super golf drive จากค่าย PG นั่นเองวันนี้ซ้อเอ๋ชะนีอินดี้นะ V2 เน้นนะจ๊ะว่า V2 ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีจ้า